สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนช่องคนนำโชค Channel หรือเซียนน้อยพารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันที่สิบเจ็ด มกราคมสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ มาแล้วเด้อพี่น้องค่ะ เลขสายด่วนกทมเนาะค่ะ สายด่วนกทมวันหวยออก หรือวันก่อนหวยออกค่ะ ซ้ำตัวกันพี่น้องค่ะ สายด่วนกทมตอนแรกว่าจะออกมาตั้งแต่ก่อนวันหวยออกหนึ่งวันเนาะค่ะ บัดนี้จังไดค่อยเกิดคัดของอุบิเหตุหยังกับบ่จักโทรไปหาเพิ่นจังได กับบ่ได้ค่ะ ติดต่อเพิ่นจังใดกับบ่ได้ตัวเลขมาแหมค่ะ เพิ่นบ่ทันได้ได้ ติดต่อเพิ่นก็ยาก เพิ่นก็ว่าโอ้ยยังไม่มาเลยว่าซั่นโอ้ย เสียเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นคือถ่าหลายแท้เนาะว่าซั่นดอก โทรว่าซั่นจนว่าสายสิไหม้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวก็โทรเดี๋ยวก็โทรแต่ละคนนี่โทรประมาณสองสามสายค่ะ โทรถามเซียนหน่อยว่ามาไปน้อมาไปน้ออยู่ ในคอมเมนต์ก็มีค่ะ สายด่วนกทมมาไปน้อเซียนหน่อยว่าซั่นรอถ้าดีเหี่ยวนี่ว่าซั่นเดี๋ยวมันสิซื้อบ่ทันว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยเซียนหน่อยก็เร่งให้อยู่เด้ค่ะ เร่งว่าซั่นก็อยากเอามาให้ เอฟ ซี ให้มันได้ซื้อได้ทันเนาะค่ะก็อยากรู้ว่าเลขนี่มีตัวใดแน่เนาะ มันสิเข้ากันบ่สันนี่กับของหมู่เฮานี่ ค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้ว ผู้ใดอยากได้แน่คอมเมนต์มาเด้อค่ะคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ค่ะ เดี๋ยวเสี้ยนหน่อย สิบอกแล้วตัวเลขก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาแล้วก็ได้ กดไลค์กดแชร์แชร์กันไป หลายๆเนาะค่ะแชร์กันไปเยอะๆค่ะ สายด่วนกทม เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งใส่กันกับ เลขคำชะโนดพร้อมสิมีโตคือกันบ่ คันมีโตคือกันเนี่ยเฮาอัดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเสี้ยหน่อยกระทาของเพิ่นนี่แหละเสี้ยหน่อยก็บ่ทันได้ลงทุนอันใดเลย เดี๋ยวได้ตัวเลขมาว่าสิไปหาเลาะเบิ่งลอตเตอรี่อยู่สิมีบ่ตัวนี้ เนาะค่ะ โอ้ยคือเว้าโดนแท้เสี้ยหน่อยว่าซั่นค่ะ ของดีมันก็จะเป็นจังซี่ล่ะค่ะของดีต้องอดใจรอต้องเบิ่ง ดิค่ะต้องเบิ่งต้องรอไปนำกันเบิ่งยาวๆเบิ่งเบิ่งให้มีความสุขค่ะ แล้วก็ เมื่อนี้ตัวเลขเฮ้าสายด่วนกทมได้แน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นมือสุดท้ายคันสิได้มือรุ่นก็สิบ่แมนดอกเนาะค่ะจังได้ก็ได้แท้มือนี่ อ่ะ ไปเบิ่งกันโลดค่ะไปเบิ่งตัวเลขเลขวิ่งเพิ่นสิให้ตัวใดแล้วก็ล่างตัวใดค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปด สายด่วนกทมค่ะ วิ่ง วิ่งบนค่ะ สาม ค่ะ วิ่งบนสาม ถ้าเบิ้ลก็จะเป็น สามสามค่ะ ชุดจับคู่เพิ่นบัดนี้ค่ะ ชุดจับคู่เน้น สามสี่สามหกค่ะ ข้างบนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ข้างบน จับคู่เด่นคือสามสี่ สามหกตัวเน้น แล้วก็ตัวรองค่ะ ตัวรองสามห้ากับสามศูนย์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ พูนะโทรศัพท์ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเพิ่นถ่าคักอีหลี จังไดก็เขาถ่าเบิ่งคลิปก็แล้วกันเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เสี้ยหน่อยกำลัง อัดคลิปอยู่พอดีค่ะ ตรงนี้คือบนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ข้างบนวิ่งบนสามเม็ดเดียว จับคู่เน้นมีสามสี่สามหกรองสามห้ากับสามศูนย์ค่ะ วันนี้เราก็จะไปเบิ้งข้างล่างกัน ข้างล่างวิ่งเก้าตัวเดียวค่ะ วิ่งเก้าบนโอ้วิ่งเก้าตัวเดียวข้างล่างค่ะ เบาพิษเบาถืออยู่เสี้ยนหน่อยก็ได้ ค่ะเน้นตัวเน้นคือ เก้าสี่เก้าสาม รองเก้าหนึ่งเก้าห้าค่ะ นะบัดนี้เสี้ยนหน่อยเสียว่างลงได้บัดนี้ ค่ะ เขามาบ่สิขาดเส้นขาดสายสายโทรก็ได้ มีแต่ผู้ถ่าค่ะ ถ่ากะจ้างเฮ็ดจังใดเสียหน่อยก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว เร่งเพิ่นให้เอามาให้เร็วๆแน่ว่าซั่น เพิ่นก็ เพิ่งจะเอามาให้ตอนประมาณสิบโมงเช้าเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาถ่าเพิ่นเนาะเฮ็ดจักสิเฮ็ดจังใดเพิ่นเขียวเพิ่นก็บ่ได้ ตัวเลขเพิ่นก็เพิ่งจะได้มา คันถือก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ค่ะคันบ่ถือนี่ติบัดนี้เฮาถ่าคักๆถ่ายากๆสิเฮ็ดจังใดอันนี้ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางเท่านั้น อาที่เพิ่นให้มาถึกๆนั่นก็คือ ช่วงมันแม่นแม่นบ่ค่ะ แต่มื้อนี้จักสิแม่นบ่แม่นเสี้ยน้อยก็บ่รับประกันเพราะว่า อ่าทุกอย่างเป็นไปได้เนาะค่ะเป็นไปได้ทั้งเข้าทั้งหลุดเนาะค่ะ เข้าก็ได้หลุดก็ได้ บ่มีผู้ใดฮู้ว่าตัวเลขนี้มันจะออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะ ตัดสินใจดีๆว่าตัวเลขนี่มันจะออกจริงบ่เนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ถึงจะมาช้าแต่ก็มาแม่นบ่ค่ะยังดีว่าเฮายังมีความหวัง มันสิเข้าสิหลุดก็ได้เนาะคันเฮาได้ตัวเลขมาแล้วเฮาก็สบายใจแม่นบ่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาก็เห็นมาแล้วว่าเพิ่นเข้าเข้าดีว่าซั่นต่อไปที่เสี้ยน้อยเอามาแนะนำเสนอนี่ก็ สองสาม งวดแล้วเข้าทุกเที่ยเข้าทุกงวดยังบ่ทันได้หลุดค่ะงวดนี้ก็ลองเบิ่งกันอีกรอบนึงเนาะค่ะลองเบิ่งลองตามเพิ่นเบิ่งมันสิเป็นจังใดถ้ามันเข้าอีกก็ถือว่าโชคของเฮาเนาะค่ะเฮามีโชคนำกันแล้วล่ะสำหรับสายด่วนกทมแล้วงวดหน้าเฮาก็ตามต่อเพิ่นอีกคือเก่าเนาะค่ะตัวฟันตัวเน้นข้างล่างก็คือ เก้าสี่เก้าสาม ค่ะตัวรองก็คือ เก้าหนึ่ง กับ เก้าห้า ค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเสี้ยหน่อยสิไล่สดเด้อค่ะสำหรับผู้เพิ่นอ่าเข้ามาซ่าเพิ่นเบิ่งคลิปบ่ทันจังซี่แหมค่ะเดี๋ยวสิไล่เป็นไล่สดให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งก็ถ้าติดตามเนาะค่ะถ้าติดตามถ้าเบิ่งคลิปในเด้อค่ะยังจังใดเฮากะบ่ถิ่มกันเนาะดูคลิปอ่าของเสี้ยหน่อยเป็นเพื่อนเป็นหมู่กันเบิ่งยาวๆกันค่ะแล้วก็ก็จะมีสรุปอ่าสายคำชะโนดพร้อมมันสิมาเข้ากันบ่สินี่ตัวใดเข้ากันนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมจัดโลดเพราะว่าเลขคำชะโนดกับแม่นคือกันแม่นคักอีหลีเสี้ยหน่อยก็ได้น้ำเพลินอยู่งวดที่แล้วเพราะว่าเลขมาตรงกันหนึ่งหาหาหนึ่งตรงกันเป๊ะเลยโอ้ยเสี้ยหน่อยก็จูบเจ้าเจ้าเนี่ยมากตัวเดียวหั่นล่ะก็ได้ได้น้ำเพลินล่ะค่ะได้โชคน้ำเพลินกับเลขกทมเพิ่นให้วิ่งสองข้างบนหนึ่งข้างล่างหั่นล่ะมาเข้ากันเป๊ะเลยแต่เลขคำชะโนดเพิ่นเพิ่นบ่ได้แยกแบบนี้เนาะค่ะเพิ่นให้มาคือบนล่างไปเลยแต่อันนี้เฮาดีนะจักหน่อยสายด่วนกทมคือเพิ่นแยกให้แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อค่ะมีบางงวดอยู่บางงวดมันสิสลับกันแหมค่ะจังใดเฮาก็อย่าลืมไปบนไปล่างนำแน่เด้อเพราะว่าสายด่วนกทมนี่บางครั้งให้ล่างออกบนให้บนออกล่างก็มีค่ะบางงวดก็ให้ตรงๆออกตรงๆบางงวดก็ออกกลับอันนี้ก็ให้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านเอาไปพิจารณากันเองเนาะค่ะก็อย่าลืมไปบนล่างนี่แหละที่สำคัญค่ะตัวเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวมีชุดเน้นอย่างละสองบนสองล่างสองตัวร่องคือกันร่องกับบนสองล่างสองคือกันค่ะเอาสำหรับคลิปนี้เสี้ยหน่อยก็จะขอจบคลิปขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีได้ รับเงินรับทองจากอ่าสายด่วนกทมเฮงๆปังๆนำกันเนาะค่ะ โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันกับเซียนน้อยพารวยค่ะ แล้วก็คนนำโชคชาแนลผู้เดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ